ท่านผู้ชมครับช่วงปลายปีแบบนี้นะครับเทศกาลแห่งความสุขเทศกาลแห่งงานเฉลิมฉลองกันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าช่วงนี้หลายบริษัทหลายองค์กรเขาก็มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองความสำเร็จกันนะฮะฉลองยอดขายตลอดปีที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูคือบริษัทนพเก้าไทยแลนด์เจ้าของแบรนด์นี้ฮะชานพเก้าโอ้
ค่ะ
โด่งดังมากนะฮะแล้วหลายคนรู้จักกันดีนะครับเรียกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขาปังมากปังจริงนะฮะวันนี้น้องยายไหมก็เลยได้รับเชิญเดินทางไปร่วมงานแล้วก็ไปแสดงความยินดีกับงานปาร์ตี้รวมพลคนพันล้านของนพเก้าไทยแลนด์นะครับตอนนี้ยายไหมรอเราอยู่แล้วที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนพัทยาครับ
อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นะคะคงจะได้ชมภาพบรรยากาศนะคะคร่าวๆกันแล้วนะคะก่อนที่จะเข้ามาสู่ในงานงานนี้ ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นงานฉลองนะคะให้กับแบรนด์ของชานพเก้านั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ใหม่บอกเลยว่าปังสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่และนั้นนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะใหม่ก็ได้รับเกียรตินะคะ ให้ร่วมงานปาร์ตี้รวมพลคนพันล้านของนพเก้าไทยแลนด์นั่นเองนะคะก็มาในธีมสีแดงเลยค่ะ งานนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะแล้วก็แน่นอนว่าต้องสนุกสนานอย่างแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ใหม่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำความรู้จักกับผู้บริหารที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์ชานพเก้าที่ทำให้แบรนด์แบรนด์นี้วันนี้แตะยอดขายถึงพันล้านค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะใหม่อยู่กับ สอง ผู้บริหารค่ะ ที่เป็นคนนำพาแบรนด์ชานพเก้านะคะ ให้เข้าสู่ตลาดของประเทศไทย จนโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยและแค่นั้นไม่พอค่ะ โด่งดังไปจนถึงต่างประเทศและไปในอีกหลายประเทศนะคะ พบกับพี่พรแล้วก็พี่อูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะณวันนี้มีการเติบโตที่ชัดเจนมากพี่พรค่ะ แล้วก็มีขยายไปยังต่างประเทศด้วยตอนนี้ไปประเทศไหนแล้วบ้างคะ
ค่ะตอนนี้เราส่งไปกว่า หกสิบ ประเทศแล้วค่ะน้องไหมค่ะแล้วก็มียุโรปนะคะเกือบทุกประเทศในยุโรปกว่า
อืม
หกสิบ ประเทศแล้วค่ะ
เท่าที่รู้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะการจะไปประเทศเหล่านี้เนี่ยคือเป็นเรื่องยากมากมาตรฐานต้องสูงมากเลย
ใช่ค่ะก็เรามีมาตรฐานตั้งใจจะออกระดับโลกอยู่แล้วเรามีมาตรฐานทุกตัวค่ะที่สามารถส่งออกได้ค่ะแล้วก็คนกินสบายใจคนขายขายดีขายปังค่ะ
ค่ะ อืม โอ้ยตายแล้วดีมากเลยค่ะเป็นทำความรู้สึกนิดนึงว่าทำให้ชานพเก้าของเราเป็นที่รู้จักและพูดถึงมากแล้วก็นานาประเทศยอมรับด้วย
ค่ะ ค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสมุนไพรอะค่ะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะเรานำเรื่องใกล้ตัวค่ะมาเป็นเอกลักษณ์ของไทยแล้วคนไทยอะอยู่
ค่ะ
ทั่วทุกมุมโลก เมื่อเราดึงความโดดเด่นของสมุนไพรออกมา
อืม
แล้วให้ทุกคนได้กินจริงใช้จริงปากต่อปาก มันทำให้สมุนไพรไทยอะค่ะกลับมาเติบโตอย่างที่เราแบบคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะจริงๆแล้วเราก็เป็นคนรักหญ้ามาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะนำสมุนไพรอะค่ะไปให้ระดับโลกเขาได้ชิมบ้างกินบ้างหรือว่าได้รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องยกสมุนไพรของเรามาชูให้เป็นตัวเอกอะค่ะ
อืม
ให้เขาเป็นพระเอกนางเอกให้ได้ก่อนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
และอย่างงานในค่ำคืนนี้คุณผู้ชมค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะคะอยากให้พูดถึงงานปาร์ตี้รวมพลคนพันล้านนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงมีงานนี้เกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรยังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วงานนี้ค่ะเราจัดทุกปีอยู่แล้วนะคะเป็นงานปาร์ตี้ที่เราเฉลิมฉลองความสำเร็จในแต่ละปีเราต้องการตอบแทนแล้วกันนะคะเราต้องการขอบคุณตัวแทนขอบคุณทีมทั้งในประเทศ
อืม
ต่างประเทศ รวมพลคนที่มีเป้าหมายเดียวกันถามว่าทำไมต้องเป็นชื่องานปาร์ตี้รวมพลคนพันล้าน ทุกคนนะคะมีเป้าหมายใหญ่ด้วยกันทั้งนั้นแล้วคนที่มาทั้งหมดอะค่ะก็เป็นเหล่ามหาเศรษฐีด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นค่ะเป้าหมายพันล้านคือสายพันธุ์ของเราค่ะเราทุกคนที่มารวมตัวนะคะทุกคนต้องจับเงินล้านแล้วทุกคนต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะเป็นสายพันธุ์เงินล้านค่ะ
อืม อืม ค่ะแสดงว่าเป้าหมายของเราในปีหน้านี่คือพันล้านหรือว่า double พันล้านคะ
จริงๆแล้วเราตั้งเป้าหมายใหญ่นะคะคุณหมายจริงๆแล้วเป้าหมายเราอะค่ะแน่นอนค่ะพันล้านต่อปีเราตั้งเป้าใหญ่ค่ะแต่เราไม่มองที่ต่อปีเราอยากทำห้าปีของเราอะค่ะให้เป็นหมื่นล้านเป้าหมายเราใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เล่นใหญ่ทำใหญ่
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นเราใส่ใจทุกอย่างค่ะเมื่อเราต้องการเป้าหมายไปถึงหมื่นล้านมันเป็นแค่เป้าหมายก็จริงนะคะแต่เราก็ลุยสุดตัวค่ะห้าปีนี้
อืม ค่ะ